สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Samba Talk Podcast ที่จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของวงการฟุตบอลบราซิล ผมแก้ครับ
และผมเปโดรครับ คุณเก้ครับ เปิดมาด้วยชื่อตอนบัลลังก์ที่ว่างเปล่า นี่มันจี้ใจดำแฟนบอลบราซิลทั่วโลกเลยนะ คำถามง่ายๆ แต่ตอบยากมาก เกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติบราซิล ครั้งสุดท้ายที่เราได้แชมป์ฟุตบอลโลกมันปี สองพันสอง นะครับ นี่มันสองทศวรรษกว่าแล้วนะ
ใช่เลยเปโดร มันเป็นคำถามที่ค้างคาใจพวกเราทุกคน จากชาติที่ผูกขาดความยิ่งใหญ่ มีสไตล์การเล่นที่เรียกว่า Jogo Bonito หรือเกมที่สวยงามเป็นลายเซ็น ทำไมวันนี้เราถึงดูเหมือนหลงทาง
ถ้าให้ผมเริ่มนะ ผมว่าปัญหาแรกสุดเลยคือเรื่องวัตถุดิบครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีนักเตะเก่งๆนะ แต่สไตล์ของนักเตะมันเปลี่ยนไป เด็กพรสวรรค์สูงๆของเราถูกดึงไปยุโรปตั้งแต่อายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี พวกเขายังไม่ทันได้ซึมซับศิลปะฟุตบอลแบบบราซิลแท้ๆ ในลีกบ้านเกิดเลยด้วยซ้ำ
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก หมายความว่าแทนที่เราจะสร้างนักเตะแบบโรนัลดินโญ่ที่มีจินตนาการและความพลิ้วไหวแบบข้างถนน เรากลับสร้างนักเตะยุโรปในร่างบราซิลขึ้นมาแทน พวกเขาถูกสอนให้เล่นตามแท็กติก มีวินัย แต่เสน่ห์เฉพาะตัว หรือที่เรียกว่า Ginga คือจังหวะโยกหลอกอันเป็นเอกลักษณ์มันหายไป
ถูกต้องครับ พอนักเตะเหล่านี้กลับมารวมตัวกันในทีมชาติ มันกลายเป็นทีมที่เก่งนะ แต่ไม่มีเคมีแบบบราซิลดั้งเดิม มันเหมือนวงดนตรีที่นักดนตรีทุกคนเล่นเก่งมาก แต่เล่นเพลงของคนอื่น ไม่ได้เล่นเพลงของตัวเอง
และมันก็นำมาสู่ปัญหาที่ สอง คือการพึ่งพานักเตะคนเดียวมากเกินไป หรือที่สื่อเรียกว่า Neymar-dependência หรือการพึ่งพาเนย์มาร์ ยุค สองพันสอง เรามีทั้งโรนัลโด ริวัลโด โรนัลดินโญ่ ใครตันคนหนึ่ง อีกคนก็พร้อมจะสร้างความมหัศจรรย์ขึ้นมาได้เสมอ
ชัดเจนที่สุด พอมาในยุคหลัง ถ้าเนย์มาร์ไม่มาหรือเล่นไม่ออก ทีมแทบจะกลายเป็นคนละทีมเลย ความกดดันทั้งหมดไปตกอยู่ที่เขาคนเดียว ซึ่งมันต่างจากอดีตโดยสิ้นเชิง และภาพที่ตอกย้ำแผลนี้ได้ดีที่สุดก็คือ ฟุตบอลโลกนัดที่แพ้เยอรมนีหนึ่งต่อเจ็ด วันนั้นเราไม่มีเนย์มาร์และทีมก็ล่มสลายอย่างสิ้นเชิง
แผลใจนั้นยังอยู่เลยเปโดร ซึ่งมันก็เชื่อมกับประเด็นที่ สาม คือการสูญเสียอัตลักษณ์ทางแท็กติก โค้ชบราซิลหลายคน พยายามจะนำเข้าแท็กติก pressing หนักๆ หรือการเล่นที่รัดกุมแบบยุโรปมาใช้ ซึ่งมันไม่ใช่ธรรมชาติของเรา เราพยายามจะเก่งในเกมของคนอื่น จนลืมไปว่าเกมของเราเองมันสวยงามและอันตรายแค่ไหน
จริงที่สุด เราทิ้ง Jogo Bonito ไปไว้ข้างหลัง แล้วพยายามจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งในเกมรับ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ เราไม่ได้เกมรับที่ดีที่สุด และเราก็เสียเกมรุกที่เคยเป็นที่สุดในโลกของเราไปด้วย มันเหมือนพยายามเป็นเป็ดที่ว่ายน้ำก็ได้ บินก็ได้ แต่ไม่เก่งสุดสักทาง
แต่แต่ท่ามกลางความมืดมัว มันก็ยังพอมีแสงสว่างรำไรนะเปโดร คลื่นลูกใหม่ที่กำลังขึ้นมานี่ น่าสนใจมาก
โอ้โห แน่นอนครับ นี่คือความหวังเลย ดูอย่างวินิซิอุส จูเนียร์ โรดริโก้ ที่เรอัลมาดริดสิ พวกเขากำลังเป็นหัวใจของสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก และที่สำคัญ พวกเขายังมีจิงก้าอยู่ในตัว หรืออย่างเอนดริก เด็กมหัศจรรย์ที่กำลังจะตามไปอีกคน นี่คือกลุ่มนักเตะที่เติบโตในยุคใหม่ แต่เหมือนจะนำพากลิ่นอายเก่าๆกลับมาด้วย
ใช่เลย มันเหมือนเป็นความหวังว่า เราอาจจะได้เห็นการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างแท็กติกสมัยใหม่ กับศิลปะแบบบราซิเลียนแท้ๆอีกครั้ง สรุปวันนี้ก็คือปัญหาของบราซิลมันซับซ้อนครับ ทั้งเรื่องการพัฒนาเยาวชน การพึ่งพานักเตะคนเดียว และการสูญเสียอัตลักษณ์ทางแท็กติก
แต่ความหวังใหม่ก็กำลังก่อตัวขึ้นมา คำถามสำคัญสำหรับ episode หน้าก็คือ คลื่นลูกใหม่ที่ว่านี้ จะดีพอที่จะพาราชาแซมบ้ากลับคืนสู่บัลลังก์ได้จริงหรือไม่ และพวกเขาต้องเจอกับความท้าทายอะไรอีกบ้าง
น่าติดตามมากครับ สำหรับวันนี้เวลาของ Samba Talk หมดลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ
และพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ